สำบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านโนนสวรรค์อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวัน จันทร์ ที่ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครูมวลชน ที่นำพาพี่น้องมาเบิ่งราคางัว ของตลาดบ้านโนนสวรรค์นะครับซึ่งเปิด สองมื้อนะครับสัปดาห์หนึ่งคือวันจันทร์กับวันศุกร์ พี่น้องก็ นำงัวนำควาย มาขามาขายกันนะครับ มื้อนี้งัวกับบ่หนาตาปานใดครับ เบิ่ง
ตัวให้เด้
อันนี้เราสิขายหมื่นเจ็ด
นั่นละสองพันน่ะลูก
เมียลูกโคมละเท่าไหร่กับพ่อลุง สองหมื่นสามติ
เอ้ย
สี่โตน
สองหมื่นสามครับสี่ตัว
ที่โตสองหมื่นสามครับ นี่ครับแม่ลูก อันนี้ลูกผู้ อันนี้ก็ลูกแม่ แยกแยกคันแยกว่าพ่อลุง
แยกก็แยก
แยกเอาโคตรมาจากบาท
พวกเลย สิบห้าร้อยด้วยจังค่อยแยก
อืมโคตรละหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อันนี้เปิดได้หมื่นเจ็ด ต่อรองได้ทุกโต
ครับ
มักโคมนักเอามักแม่สาวตินี่
ครับ
มาจากไสพ่อลุง
มาจากบุรีรัมย์
เอาซะป่าเอาซะ
อืม เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้อง
เก้าไปขอให้อยู่
นะ
สิบเก้า
บ่ทันเอาดอกครับเออ
เนี่ ยหวานเจี๊ยบเลยเจ้านี่
อีหลี บ่ทันเอาดอกเพราะว่ามันบ่ได้
เออให้เรียกกับให้ให้เก่งกันบอกอ้วนเนี่ยบอกอ้วนมันให้สิบแปด
เออ
ครับเออให้เท่าใด
นี่นี่นี่
เออ
ก็สร้างเถอะ
ซี่โตนี่แม่ป่า
เออ
ให้เท่าใดก็สร้างเพิ่นเถอะ
ให้หอยในซะเหลือต้นศาสตร์เนี่ย
เออเรียกตรวจสาดไฟได้เลยตีฝากเบอร์โทรได้พ่อลุง
เออ
ศูนย์แปดหก
ว่า
สองสี่แปด หนึ่งเจ็ดสี่สาม
อ้าวมันมันครับ
ครับ
ได้บ่ได้ก็ต่อให้เขาให้ต่อ
บ่รู้ให้พอซะไป
ใส่ ตัวใดของของเสียไหนเนี่ย
อีแตนตัวเดียวเลยอีแตนตอดตอดตายครับปาก
เสียวเจ้าบาทท่านนี่
ผมว่าจะเอาสองพันนี่นะให้พันหนึ่ง
เอาบ้านพันหนึ่งอ่ะ
พันหนึ่งวัดเอาพันใด
มันเอาว่าท่านได้
ให้ทุกโค้งพันหนึ่ง
อืม เพิ่นให้อยู่พันไอ้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับนี่ ของหอยใน สวัสดีครับพ่อลุง หัวมาขายบ่ มาซื้ออ๋อ เอา โคมนี่เจ้าบาทอ่ะอ่ะ
เฮ้ยมันห้องใส่กัน
ฮะ
ขายยังไม่ได้ดอกมันห้องมันห้องผ่านหลายอยู่เนี่ยมันขายพอได้
แม่ลงมาบัดตั้ง
เฮ้ยผมยัง คนไหนหลายเลยว่าที่ขายในกันสองคมเลย สองคมว่าสามสิบตัวนี่ห้อง
กลัวเจ้าบาท
ห้องก็หลายดอก
อืม <laughs> อืม มาพอดีขายเสียกันครับสี่ตัวสามหมื่น สี่
แม่น้อยคูน้อยก็สองหมื่น แม่นี่หลาย โคมมันยังบ่แพง
อืม
เจ็ดสิบห้าค่อยมันขายบ่ได้
หวัดดีหวัดดี สองคม คมนี่เอาจังหวัด
ว่าจะเอาสามพัน
คมนี่เด้
สี่ตู้นั่นละสี่ตู้พวก สองหมื่นสาม
พุ่นตัว
สองหมื่นสามแมนลูกมัน
ใช้ลูกมันน่ะ
นั่นแหละลูกมันกินอย่างยืดอยู่กับตัวผิด
กับตัวไหน
ไทยรถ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 สองเออทั้งสองตู้เลยครับ
อืม ขายเสียกันเลย
ก็ให้ใส่กันเลยก็ให้พวกละมือตึงขายมาเท่าไหร่กัน
ฮะ
ถึงทักวะ
นี่ครับ ตัว ตัวนี้อาจ อันตัวนั้นลูกแม่ใดนั่น
แม่ใหญ่ลูกแม่ใหญ่
โอ้ โอ้ บ่บ่แยกขายบ่คือสิขายเหมาอย่างเดียวกันอ่ะ เออ เท่าไหร่ก่อ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสาม สองหมื่นสามกับสี่ตัวนี่ เพิ่นจะขายร่วม ถือตัวละคมละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ต่อรองได้อีกวะเนี่ยอ่ะ ต่อรองได้อีกวะ
ได้ได้อยู่
อ่าฝากไว้โทษพี่น้องนะ
ศูนย์แปดแปดเจ็ดศูนย์ห้าเก้าเจ็ดหกแปด
อ้าวมันมันนะครับเด้อ
ครับผมครับ
หมูผู้ผู้ ลูกสวัสดีครับ
เออดี
ได้ใบยักโตบ่เนี่ย
ฮะ
ได้ใบยักโต
สามสี่ตัวขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วหมูผู้นี่บ่
ขายไป ให้อาจารย์ขายหมดแล้วขายโตหมดแล้ว
อ๋ออ๋อ
มาคนเดียว
ฮะ
มาคนเดียว
ครับผม
โอ้
ไปมวนได้พี่น้องแหละพ่อลูกเอ้ย สวัสดีครับคุณอา งัวแม่โต
มาซื้อครับ
มาซื้อ อันนี้เขาผู้ใดนอน
ผู้ใดไม่รู้
ผู้ขายแล้วบ่ครับอันนี่
ขายแล้วครับ
ขายจักวันนี่
สามหมื่นครับ
ฮะ สองตัวเนี่ย สองตัวสามหมื่นครับ
ว่าแล้ว
อืมอืม
เกือบนะเห็นไหมนะ
ของเราตัวละ
เมียเมียน เออมูนี่เขาไผ่น้ำมูนี่ ไทยแท้ครับตัวนี้ ห้องแบ้แบ้อยู่นี่
ว่าตอบ
สวัสดีอ่ะ
ครับผม
งัวเจ้าบ่นี่
ครับผม
ขายจะขายหมดไป
ว่าครับ
ตัวละจักบาทนี่
เดี๋ยวไล่สี่พันเจ็ดครับ สี่ตัว
สี่ตัว
เขียวขายแล้ว
ตัวเขียวเนี่ย
ตัวเขียว
โอ้พุ่น
ครับขายแล้วเหลืออยู่สี่ตัว
สี่พันเจ็ด
สี่พันเจ็ด ต่อได้นิดหน่อย
อืม นี่ครับไร่ละสี่พันเจ็ดเอาเอายุดดีลูกยุดดี ไร่ละสี่พันเจ็ดสี่ตัวนี่ครับอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น ต่อรองได้นิดหน่อย
รอได้นิดหน่อย
ห้าสิบโลสี่พันห้า
เออ
สี่พันห้าห้าสิบโลเนี่ยส่งให้
เอา มาจากไสอ่ะ
เกษตรวิสัยครับ
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
เบอร์โทรนี่จำไม่ได้
เออเอามันมาได้อ่ะเด้อ
ครับผม
ตัวนี้พันใช่ไง ขายได้ไหมเนี่ย
ยัง
ของใคร
ถ้าขายมันฉีดแล้ว ใครใครจะแผล
ตัวนี้
ฉีดแล้ว
อะไรมันส่ง
เก้าพัน เก้าพัน แปดพันห้าแปดพันห้าหรือเก้าพันห้า
เอ้าเป็นยังเท่าห้องแบ๊ะๆอยู่นี่ โคมนี่เขาไผใดนอพ่อลุง
ไอ้ผู้ใดผู้นี้ครับ
อืม
ห้องห้องสามหมื่น
โคมนี่ดิพ่อลุง
เออ
สามหมื่น อืม ลูกกับลูกแม่
ลูกกับลูกแม่
แต่ลูกเขาซื้อแล้ว
สูงร้อยห้าสิบพุ่นครับแม่มัน โคมโคมนี่อันที่พ่อลุงเข้าไปนี่
พวกพวกนี่ก็อัน หมื่นแปดพันลูกแม่
หมื่นแปด หมื่นแปดพันลูกก็ลูกแม่อีก คม ต่อรองอะไรถูกตัวนะพ่อลุง
ครับผม
มาคมใหญ่เก่า
ครบใหญ่ก็เอาสามหมื่นห้อง
สามหมื่นห้อง
อันนี้ห้องหมื่นแปด
หมื่นแปด แยกวะ แยกวะ
บ่ครับ
บ่แยก
บ่แยกหรอกแม่มันสิบ่ได้หลาย
แม่มันสิบ่ได้
มันสิบ่ได้ขึ้นขึ้น
เออ เอาฝากไว้ตัวพี่น้องพ่อลุง
เหมือนกัน
อืมเบิ่งรถ
ศูนย์เก้าสาม
ว่าไป
ห้าห้า สองเก้าหกสองหก
ครับ
นี่แหละครับบัวโทก
มันมันครับ
ครับครับ
นี่แหละครับมาคมใหญ่เก่าครับ
มาควบใหญ่ควบงามตรงนี้
ครับ สามหมื่นบาท
โอ้ย
แล้ววัด จังแล้วจังเบิดว่ะ
เนี่ยเอาเอาว่าไปเลี้ยงนะ
พี่งานก้อนซักไปไปเจอกันน้องกรุงก็ได้เฮาไป เราไม่ได้ไปดอกน้องกรุงมานี่บ่งัว รถนี่เฮ้ยผมมาเกี่ยวเขาใหม่ผมอยากเลี้ยว พอเขาเอาไว้ตากที่เหลือหาอะไรไปกินครับไปกินก็เลี้ยงหมา
พูดทั้งสามตัว
ตัวเหลือตัวเดียว มันฮีสโตกตายบางสามปีที่แล้ว เป็นผู้แหละ หมาผมซื้อมาอายุอายุสี่เดือนซื้อมาหมื่นสอง
เธอเธอเลยเขาไฟพอลุงเนี่ย
ของเสีย
เสียวเจ้าบาทครับลุง
เดี๋ยวหมื่นเก้าพันห้าร้อย
หมื่นเก้าพันห้าร้อยสูงเธอเลยเลยบาท ท้องว่าง
ว่างว่างตัว ลูกมันดูดนม
บ่มันร้อยห้าสิบพุทธิ
ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบพุ่นเลย
เออเน่าไง หมื่นเท่าไหร่ก่อน หมื่นเก้าพันห้าร้อยต่อรองได้บดบด โค้งสร้าง ใหญ่เง่า ไผมากน้ำฝากเบอร์โทรพี่น้องนะพ่อลุง
ศูนย์แปดศูนย์
ว่า
สองแปดศูนย์ศูนย์ห้าสามหก
เอามันหมันนะครับเด้อ
ได้ละซื้อหัวหน่อยว่าหัน
ผมก็ขึ้นให้ผมไม่ได้ว่าอยู่ที่เดิมนี่
โอเคกันไปเนี่ย
เกือบ
เออ
เกือบเกือบจะได้ห่างกันอยู่ห้าร้อย
เจ้าของเสียวเจ้าบาท
เจ็ดร้อยสามพันเจ็ด
สามพันเจ็ด
เออไปดูดื้อนั่นผมให้สามพันสอง
เออเอาใกล้เด็กกันแล้วละ
ลงมาเรื่อยๆตั้งแต่สองหมื่นอ่ะ
<laughs> แม่ลูกลูกขาว พอลุงอยากได้เจ้าบาทนี่ หมื่นสาม อยาก หมื่นสามครับ บูทั้งรถบ่เอาลงบ่
หมูตั้งลง
คุยคุยเอาเจ้าบาท สองตัวนั่นเด้
แปดพันห้าครับ
ตัวละแปดพันห้า
โอ้ครับสองตู้ครับแปดพันห้า
อืมสองตัวแปดพันห้า คุยหกพัน งัวสองตัวแปดพันห้าถือตัวละสี่พันสอง เบิ่งกันนะ ต่อรองได้อีก
ครับตัวนั้นพันหกแปดพันหาคุยกันได้ครับ
สองอันเนี่ย
ครับแม่นครับ
หมูห้อยเพิ่นให้จักบาทว่าคั่น
มันให้กระไรเนาะที่ตัวไหนเจ็ดพันหาหมื่นเจ็ดพันหา
ที่โดดทั้งมาทั้งหมดนี่บ่
ครับนั่นตัวนั้นนะ
เนี่ย
ครับนั่นตัวนี้
อืม
จะง่วง
อืม คุยได้สุดๆจักบาท
มันเป็นของเพิ่นนะครับ
อืม
มานำกันซื้อ
อืม
ครับ
แล้ว ลงไปบาด อัศปังหน่อย ไทยของแท้ ต่อรองอะไรตัวโตนะพ่อลุง มาจากไส
มาจากบุรีรัมย์ครับ
ฝากเบอร์ให้พี่น้องแน่
โอ้ยเบอร์บ่มีเลย
เดี๋ยวเอามันมาเด้อครับเด้อ
ครับ
คุยสุดๆเจ้าบาทคุย
โอ้ยสุดสุด สุดเอาหาพันไป
ห้าพัน
ครับ ไหนครับ พวกนี้ สามพันห้าครับ ตีลงไป
ว่าหันมองเอาเพิ่นว่าเดี๋ยว สุดๆห้าพันไปนะ เออ
เจ้าบาทน้อยน้อยนี่ไหมเราว่าหกพัน
สี่พันสองร้อย
มามามาสี่พันร้อย บ่ได้ที่ไอ้ ได้เลยได้เลย สองพันห้า เฮ้ยครับโอ้ย ติดลูกหลายแถน้องไม่ขายให้ลูกมันน่ะนะ ขายจะมาเสียโกงกูละ
นู่นได้ซื้อมาติอานี่
แม่ครับผม
ซื้อโคตรละจักบาทนี่
ชุดนี้สามหมื่น
สามหมื่น เออ ชุดนี้สามหมื่น นี่แหละครับแม่ลูก ถือโคตรละหมื่นห้า คือหรอครับกำลังเอางัวขึ้นรถกลับบ้าน
กินตะแห้งกินตะกัน
ครับนี่คือบรรยากาศของตลาดนัดบ้านโนนสวรรค์ ในเสาร์วันจันทร์นี่นะครับงัวครับ
ไปแค่ผู้เดียวโลดได้ก็ได้ผู้เดียวเสียก็เสียผู้เดียวโลด
มีพอ เบิ่งอยู่บ่หลายคือเก่า สัปดาห์นี้หน่อยอยู่นี่ โอ้ลูกก็เป็นตาฮักคักเถอะนะ <laughs> คือว่าเอาตัน
เออสียังวะ
<laughs>
ยกหรอก
เออ เอาตลาดบ้านโนนสวรรค์เฮาเปิดสองมื้อครับสัปดาห์หนึ่งคือวันจันทร์เสาร์วันจันทร์กับเสาร์วัน ศุกร์นะครับ เป็นน้องอย่างนำงัวนำควายมาขายกับมานะครับ มีพี่มีนายห้อยนายห้างหลายอยู่ แต่ว่างัวเฮาบ่หลายปานใดมื้อนี้นะครับแต่ทุกสัปดาห์ก็หลายอยู่ครับ เอาคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งหักแพงกันไว้ความเจ็บอย่าได้ความไข้มี ร่ำรวยสู่ผู้ทุกคนสำบายดี